สำหรับผลิตภัณฑ์ของวิโนน่าตอนนี้นะคะมี 3 ตัว ตัวแรกก็คือสบู่ ตอนนั้นทำเพื่อแก้ปัญหาของตัวเองก่อน มันก็เลยออกเป็นสบู่ พอสบู่มันได้ผลปุ๊บเนี่ยมีการแตกลายออกมาเป็นสบู่เหลวหรือเป็นน้ำยา น้ำยาเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้สะดวกกับการเดินทาง บางคนที่แบบว่ารู้สึกก้อนไม่สะดวกจริงๆ เราก็เลยออกแบบตัวนี้มาให้กับคนที่แบบเดินทางได้ อันนี้มันมีขนาด 100 ml ซึ่งมันเอาขึ้นเครื่องได้ น้ำยาเนี่ยมันมีความต่างจากสบู่ ตรงที่ว่าถ้าเกิดเน้นกระชับใช้สบู่ ถ้าเกิดว่าเป็นคนแพ้ง่ายใช้น้ำยา ถ้าเกิดรู้ว่าตัวเองมีโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน เช่น ลมบ้าหมู ลมชัก รูมาตอยด์ใช้น้ำยา เพราะกลุ่มนี้จะแพ้ของในตลาดเยอะมาก ทีนี้ตัวถัดไปเนี่ยมันสามารถทำความสะอาดแบบซักแห้ง ฉีดเลย แล้วก็ฉีดได้บ่อยๆ เป็นการเบรกเชื้อใหม่ที่จะเข้ามาระหว่างวันสำหรับคนที่มักจะมีปัญหาติดเชื้อตอนเข้าห้องน้ำนอกบ้านด้วยค่ะ และอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ 3 ตัว สรรพคุณเขารวมๆเนี่ยมันมีใกล้เคียงกันหมดเลย